สวัสดีครับพี่ อ่าตอนนี้ พระเครื่องของหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้อนยุคหรือทันยุคนะครับ ตอนนี้หายากมากนะพี่นะ ราคาก็โอ้โห แทบจะไม่กล้าเอามาเลยนะ กลัวมันจะสูงไปนะครับ แต่ก็ ต้องเอามาบ้างนะ ไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> ไม่มีของขายนะครับ อ่ะ อันแรกนะพี่นะ อันแรกเป็นรูปถ่าย ปีหกหนึ่งนะหกหนึ่งเลี่ยมเงินทุกบานนะครับ เลี่ยม เลี่ยมเงินมือหนึ่งเลยนะ <coughs> หกหนึ่งพร้อมเลี่ยมเงินพระเปลือยเนี่ยผมขายไปบานละพันแปดนะ อันนี้เจ้าของเขาซีลเก็บไว้ มาพอสมควรนะครับ เก็บน่าจะ สองสามปีนะ เห็นเขาพูดมานะนี่กระดาษเหลืองเลย เขาไปเลี่ยมแล้วเขาก็ซีลถุงเก็บไว้นะครับกันอากาศ อันนี้ ผมมอง <coughs> มองดูรูปไม่ชัดนะ แต่ว่า รับประกันพระแท้แน่นอนนะครับ อันนี้เอา บานละ สองพันห้าร้อย นะพี่นะ บานละ สองพันห้าร้อย รูปเปลือยเนี่ยขายไปบานละ พันแปดร้อย นะ ที่ขายไปเนี่ย แต่อันนี้เลี่ยมเงินแล้วนะครับ เลี่ยมเงินแท้นะ เอา สองพันห้าร้อย บาท บานละ สองพันห้าร้อย บาท มีสี่บานนะพี่นะ มีสี่บาน แล้วก็ <coughs> ครึ่งองค์ ครึ่งองค์รูปเปลือยตอนนี้เนี่ยผมขายอยู่ บานละเก้าร้อยบาท อันนี้เลี่ยมเงินแล้ว อันนี้ขอ ขอสักพันเจ็ดแล้วกันพี่นะ ขอพันเจ็ดแล้วกัน เลี่ยมเงินมาก็ประมาณพัน พันสองแล้ว อ่ะ ขอสักพันเจ็ดแล้วกันนะ เลี่ยมเงินเนี่ยมือหนึ่ง พันเจ็ด <coughs> องค์นี้เป็นรูปถ่าย ปีห้าเก้านะครับ พร้อมกล่องเดิมจากวัดแบบนี้เลยนะ แล้วก็มี เอ่อ ตอกโค้ด run number นะครับ รุ่นนี้นะ ปีห้าเก้า เป็นรูปถ่ายที่ตอกโค้ด run number นะครับ ของทางวัดนะ อ่า มีปั๊มนูนเป็น รูปหนุมานนะครับ ดูให้ดีนะ หนุมาน อ่า รูปรุ่นนี้นะ มีของฝีมือนะครับ มีของลอกเลียนแบบ หายากนะ ตัวจริงหายากมากนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ อุ้มบาทนะครับ เป็นรูปหลวงพ่ออุ้มบาท ต่อโค้ด run number ด้านหลังปั๊มตาวัด แล้วก็มีจีวร ติดมาให้ด้วยนะครับ เป็นปีห้าเก้า นี่นะ เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ เนี่ยเอา สองพัน บาทนะ พร้อมกล่องเดิมนะครับ มีมาแค่บานเดียวนะนี่แค่นกว่าจะได้มานะพี่นะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละองค์ อ่ะพร้อมกล่องเนี่ยเอา เอ่อ สองพัน บาท แล้วก็พระบูชานะครับ ได้มาสององค์นะ พระบูชาเนี่ยหมดจากวัดหลายอาทิตย์แล้วนะครับ หมดจากวัดหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ด้วย ด้วยความสวยงามขององค์พระนะ คน ตามมาเช่ากันเยอะนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนี่ขายไป สามพันหกร้อย นะ อันนี้ผม ไปตามกลับมาได้อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขอสัก สามพันแปดร้อย แล้วกันพี่ ขอสัก สามพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ถ้าใครที่เก็บไว้ <coughs> หลายปีจะรู้นะครับ ปีนี้สวยมากนะ ปีนี้เป็นนั่งกระดานนะครับ แล้วก็ องค์พระเนี่ย ลมมาได้ สวยนะครับ เงาวับเลย ได้ฐานนะครับ เป็นสายเสกแล้วก็แผ่นปั๊มนะครับ ตุ๊กตาตุ๊กตานะ แล้วก็พลอยเสก ห้านิ้วนะครับ ลูกพุทธเอ่อพระบูชาห้านิ้วนะเอา <coughs> เอาสามพันแปดนะพี่นะ อ่ะอย่ารอให้ถึง ห้าพันเลยพี่ เชื่อผม รุ่นนี้สวยจริงนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ นี่ต้องตามกลับมาก็ บวกบางๆ ใครสนใจก็ทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี A C A L L V E T E นะครับ อ่ะเดี๋ยวหาแป๊บกระดาษ นี่นะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ A C A L L V E T E นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ